มาถึงคู่เอกวันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก 120 ฝ่ายแดงก็คือสมเด็จปิ่นสินชัยน้ำเงินฟ้าประธานนะครับปอเพชรไข่แก้วครับ เอาลุย ลุยไปเลยน้ำเงินฟ้าประธานนะครับฝ่ายแดงสมเดช มา แทงไปมันต้องอย่างนั้น ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกมีแน่สิเสยเอาลุ้นมาลุ้นมามาลุ้นมาอาฉีดแล้วเอามาอาฉีดเทกระจาดเลยยัง
นี่ครับมายก3มาถึงครึ่งยกครึ่งทางของเกมแล้วครับ นี่ครับเบียดติดเข้าไปฟ้าประธานฟ้าประธานฟ้าประธานซ้าย โดนมาเกี่ยวล้มลงไปครับกรรมการธงชัยทองเสวตมาดึงขึ้นมาว่ากันต่อกลางเวที
เนี่ยท้อไม่ได้เหมือนกันนะครับฟ้าประธานเจอกับมวยอย่างสมเดชนี่ต้องติดตัวครับต้องตื้อเท่านั้นครับประเภทจีบสาวเลยครับเช้าถึงเย็นต้องถึงด้วยตั้งไว้ตั้งไว้คืนได้ไหมมาดูครับแข้งขาแกพันไปพันมาสมเดชครับ
แม่ เป็นมวยที่เชิงดีมากดูดิสั้นก็จริงนะครับแต่อาวุธหลากหลายจริงๆออกได้ทุกรูปแบบเลยนะครับฝ่ายแดงสมเดช น้ำเงินฟ้าประธานทบออกลูกหลงแล้วก็ หาฝั่งไม่เจอเลยนะครับต้องติดตลอดด้วยเอาฟันไป มาดูได้ดูมา ทำแบบง่ายๆนะครับแต่ว่านักมวยไม่ได้ทำอย่างนี้ง่ายๆนะไม่ได้ทำยากทำยากนะต้องฝึกด้วยนะ นี่นะครับไม่ดูเทกระจาดอีกแล้วโอ้โห
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โตโยต้าเคมอเตอร์โอ้ย 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ลูกหักแบบนี้แหละครับเป็นปัญหาของฟ้าประธานครับต้องตื้อครับต้องชวนนักมวยอย่างสมเดชนี่ออกอาวุธเยอะๆครับมาแข้งขวาไปก่อนสมเดชซ้ายคืนมาของฟ้าประธานครับพยายามจะฟันศอกแข้งมาสวนด้วยหมัดวงในเหลี่ยมจับเป็นยังไงครับเอายกได้ไม่ได้ตีมาครับสมเดชฟ้าประธานก็พยายามจะมาเจอขวางก่อนครับ
แม่ ลูก แขนขวานี่ขวางอยู่เลยนะครับสมเด็จพอประธานเร่งอีกเอาขวาสวย อ้าวไล่มายังนี่ออกเป็นด้วยนะครับ อ้าว เสียบไปดอกหนึ่งตีมาพระประธานเด้งแล้วเริ่มถอยตัวมาเสียงเฮแรงเฮแรงเฮแรงอย่าย่นอย่ายุบเอา
อ้าว
โอ้โหโอ้โหหน้าแหกเลยแตกโอ้เลือดโกรกเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าแตกแค่ไหนนะครับโอ้โหแตกแล้วแตกแล้วอ้าวแฟนๆบอกแตกแล้วอ้าวกรรมการว่าไง โอ้ ยุติก่อนไปให้หมอดูก่อนไปให้หมอดูก่อนไปให้หมอดูก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหเลือดเยอะเหมือนกันนะ
นี่ครับมาคุณหมอจีรศักดิ์บุภาชาติครับมาไปดูแผลก่อนครับช่วงกลางยก4นะครับเดี๋ยวต้องดูคุณหมอว่ายังไงคุณหมอ ยังไงครับ โอ้โห
โอ้โห
ยุติเลยครับบาดแผลอันตรายครับอยู่ในตำแหน่งที่อันตรายครับดุลพินิจของคุณหมอจีรศักดิ์บุภาชาติครับ
พลิกเลยอ่ะโอ้โหดูดิ
ครับ
ล็อกถล่มเลยครับ
เขาเรียกมากับมาดามมีดวง
ครับ
มาดามมีดวงนะเนี่ย
โอ้โห
ดูดิโอ้โหดูดิน้ำเงินนะครับโอ้โหฟ้าประทาน
โอ้นี่ครับแผลใหญ่เลยครับหว่างคิ้วอะครับ
โอ้โห มา เดี๋ยวขอดูภาพช้าอีกนิดนึงอ้าวดูภาพช้านะครับ เตะไปทีลูกนี้ยังไม่แตกนะ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น จะแตกลูกไหนครับ นี่แหละลูกนี้ใกล้กันเลยนี่แหละครับโอ้โหปักษาซ้ายนะครับนี่แหละครับ ศอกซ้ายของทางฟ้าประทานนะครับนี่แหละโอ้โห